ขอแรงเชียร์แรงใจจาก FC ได้หลายให้น้องๆนั่นเด้อค่ะ น้องหญิงเสียงทองฟินแลนด์ค่ะ น้องดาวเสียงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้เขามาอยู่ในรถอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาซ้อมเต้นท่าใหม่กับหนูดาวค่ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้มาแล้วก็ บ่ได้ค่ะ เพราะว่าท่าเต้นเพิ่นนะคะ หลากหลายมากค่ะ มันคนละแบบกับสมัยตะกี้ที่หญิงเคยเต้นเด้อค่ะ มันบ่คือกันค่ะพี่น้อง มันก็เลยต้องใช้เวลาเพราะว่าเฮาก็บ่เคยนับ1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือเขานะคะเฮาก็นับแค่ท่า1 2 3 3เนี่ยค่ะ พี่น้อง มันก็ต้องปรับตั้งแต่ราคาลายเต้นต่างๆท่าทางการ movement อีหยังต่างๆ มันเพิ่มหลายกว่าเก่ามันก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ผู้เฒ่าคือเฮาเนี่ยค่ะ สมองมันช้ามันปรับจูนช้ากว่าปกตินะคะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งค่ะว่าจะมีความลื่นไหลกว่าเมื่อวานบ่อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ จะพยายามเอาอันอีหยังที่มันอัปเดตของ ไลฟ์สดรอบที่ 18 นี้มาให้เบิ่งนะคะ แอบมาให้เบิ่งเด้พี่น้อง ให้มาเบิ่งแบบแบบแบมแบมเมื่อวานก็เอามาเบิ่งชุดนะคะ ชุดสวยๆเพราะว่าเพิ่นอยากให้ เวลาเขาโชว์นี่ค่ะ มีชุดสวยๆมี โชว์ดีๆบ่แม่นว่าใส่แต่ชุดเก่าซ้ำไปซ้ำมานะคะย่านพี่น้องย่าน FC แฟนคลับเพิ่นเบื่อนะคะ ก็เลยแบบว่า อัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเขาจะมาอยู่ในวงเขาก็ต้องเป็นทุกท่าเป็นทุกทางนะคะ อาจจะต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอกำลังใจค่ะจากพี่น้องทุกคนนะคะ ให้กำลังใจหลายๆด้วยค่ะ เพราะว่าสมองสานะคะก็เต้นก็อยากสวยคือกันละค่ะพี่น้องก็เลยมันมามันซ้อมกับเมื่อยแหน่จักหน่อยอยู่เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ไป ลกถั่วดินก่อนนะคะเฮ็ดงานซอยอยู่บ้านก่อนแล้วก็ตอนเที่ยงมาเฮาก็มาซ้อมเต้นกับหนูดาวนะคะ ตกแลงมาเฮาก็ ทำคลิปให้พี่น้องรับชมนะคะเฮาก็เต็มใจเฮ็ดนะคะ แม้ว่ามันสิเหนื่อยแต่ก็อยากเฮ็ดจังซี่ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะถ้า FC หรือว่าทุกคนสนับสนุนแบบนี้ตลอดไปก็หญิงก็มีกำลังใจจะเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ พยายามจะอัปเดตคลิปทุกมื้อค่ะ มีหยังไปทงไปหน้ากับสีทายให้เบิ่งนะคะ อย่าฝ่าวเบื่ออย่าฝ่าวขี้ขานเบิ่งนะคะก็เบิ่งกันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กะ มื้อนี้เตรียมยาดมมาพร้อมแล้วค่ะ ไปรอชมกันค่ะว่าหญิงจะมีพัฒนาการจากมื้อวานหลายปานใดนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะซ้อมมื้อที่2ของหญิงแบบจริงจังนะคะ
เป็นหยังฮะ
เปิดโทรทัศน์ให้น้องเบิ่งน่ะ มึงโทรทัศน์บ่ติดกับเพิ่น ผู้บ่าวนั้นไทยมาเจอ
น้องนาริตา
เอาปิดให้มันเอา
ชุดใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิได้มาลองชุดพร้อมค่ะ อัปเดตว่าเป็นจั่งใดนะคะ ใส่ได้หรือบ่ได้แก้หม้องใดจั่งซี้นะคะ มาเบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งกันหลายๆไลฟ์ที่ 18 เนี่ยค่ะ พร้อมทุกอย่างค่ะ ใหม่เบิดทุกอย่างค่ะ ท่าเต้นก็ใหม่ ชุดก็ใหม่ค่ะ สู้ๆนะคะ <laughs> บอกเจ้าของ
นี่แหละค่ะ
มีกำลังใจเต้นเลยค่ะ บอลลูนตัดให้เร็วมากเลย
เพราะว่า นี่แหละค่ะจังไดก็ขอแรงเชียร์แรงใจจาก FC หลายๆให้น้องๆแหน่เด้อค่ะ น้องหญิงเสียงทองฟินแลนด์ค่ะ น้องดาวเสียงทองฟินแลนด์ค่ะ เพราะว่าน้องจะขึ้นไลฟ์สดพร้อมกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีไอ้ รอบต่อๆไปเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุ่นก็จะหาชุดสวยๆงามๆค่ะ มาให้น้องๆใส่ค่ะ โอ้ยลูกสาวอีแม่สวยค่ะ สวยทั้งสอง
มันเบลอ
เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ไหมก็ได้จ้ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแล้วเขาอยู่ทางนี้ปุ๊บเขายกขาขึ้นเลยหนึ่งสองไปนี่กัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอยยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่เตะหนึ่งเตะสองนั่ง เตะหนึ่งเตะสองนั่งโอเค
จำไม่ได้เลย ต้องยังสอนอะไรหน่อยนะ
<laughs> พักก่อนไหม พักก่อนไหมหรือว่าพี่หญิงลองทวนไหม
เดี๋ยวพี่ลองทวนก่อนน้องดาวอะพักก่อนก็ได้
โอเค เดี๋ยวถ้าพี่บิ๊กติ๊กก่อนนะเดี๋ยวหนูบอก อือหือได้แล้ว ปึ๊บเหมือนเดิม หนึ่ง สองสามสี่สี่ ห้า เออฮะแม่จ้ะ อ่าฮะฉีกแล้วก็ฉีกอีกครั้งนึงกลับมาปาดหน้าปาดหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมุนเอวหมุนเอว
หมุนเอวแล้วเหรอ
จ้ะ
7 8แล้วก็
แล้วก็ท่านี้ท่านี้
ไม่มีท่านี้แล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่จะลืมลืมลืม
แล้วก็มา
หนึ่งสองสาม
ห้า ต้องกี่รอบวะ
หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะมันจะเป็นแบบว่าก้าวซ้ายสองเทือ ก้าวหน้าก้าวหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ค่อยไปทางนี้ อ่ะ หนึ่ง สอง อือหือ
ห้า หก เจ็ด แปด
แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับจ้ะ ห้า หก เจ็ด แปด เตะขาเลย แกนขาหนึ่ง แกนขา แกนขาจ้ะพี่ แกนขา แกนขาตัวนี้
เออ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ยกหนึ่ง ยก ยก ยกหนึ่ง เออ สอง สาม สี่ เตะขา หนึ่ง สอง นั่ง กำลังจะเหมือนเดิม หนึ่ง สอง นั่ง โอเค
สาม สี่ ถ้าทำอย่างเงี้ยเข้าใจ หนึ่ง
อ่ะ เอาที่พี่สบาย อันนี้เลย สบายใจเลย เข้าใจเลย
แล้วก็
ฉีก หนึ่ง
สอง แต่ถ้าหัดนับอย่างนี้
อันนี้
แล้วก็หนึ่ง
อันนี้ หนึ่ง สอง
สาม
สาม เชน แล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ปั่นให้สองทีละ
สาม
สาม นั่นแหละ ฉีก ปึ๊บ เตะ หนึ่ง เตะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง
โอ้ย พี่น้องคะ มื้อนี้ไปซ้อมเต้นเบิดมื้อค่ะ เมื่อยแฮง เบิดเรี่ยวแรงนะคะ แรงในการเว้าก็บ่เหลือแล้วค่ะ โอ้ย แต่ก็เต็มที่นะคะ สู้ๆ มื้อนี้ก็ไปแอบเบิ่งชุดนะคะ ล่าสุดป้ารุ่นเพิ่นตัดแล้วแล้วนะคะ แล้วก็ไปลองชุดให้เบิ่งพร้อมในเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่ก็ไปเต้นนะคะ แล้วก็ไปลองชุดนะคะ แอบแวบๆ เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความอยากให้มากขึ้นนะคะ มื้อวันที่ 21 นี้จะได้ซื้อบัตรแล้วก็ไปเบิ่งกันนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ หญิงขอนอนก่อนแล้วเด้อค่ะ เหนื่อยมากๆ เลยค่ะ ซ้อมแบบหนักมากๆ เลย เพราะว่าเพิ่นเพิ่มท่าใหม่นะคะ ต่อท่าใหม่กะบ่เชิงว่าเพิ่มดอก เขาเรียกว่าครั้งที่แล้วบ่ได้ซ้อมนะคะ เอามาซ้อมรอบนี้นะคะ ก็เลยไปเช้าไปแลง ไปเช้าไปแลงอยู่ซุมื้อค่ะ เพื่อที่จะฝึกซ้อมให้มันเก่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ขอนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ